ในคลิปนี้จ๊อบก็จะมาเก็บรายละเอียดในแต่ละฉากของ House of the Dragon Season สอง Episode หก ให้ฟัง เป็นการเจาะลึกบ้านมังกรนะคะ spoil episode หก แน่นอนแต่จะไม่ spoil episode ต่อๆไป แต่ถ้าใครอยากฟังเนื้อเรื่องรวมๆของ episode หก ก็ลองไปฟังคลิป Mount of the Dragon ก่อนได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วลองไปฟังกันค่ะ Dragon Keeper หรือผู้ดูแลมังกร เป็นทีมงานที่ถูกแต่งตั้งขึ้นครั้งแรกโดย King Jaehaerys นะคะ ก่อนหน้านี้ไม่มีตำแหน่งนี้ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ขโมยมังกรจาก Dragonstone ขึ้น King Jaehaerys ก็เลยจัดให้มี Dragon Keeper เพื่อเป็นการป้องกันการขโมยครั้งต่อๆไป พวกเขาประจำอยู่ที่ทั้ง Dragonstone แล้วก็ที่ Dragon Pit ใน King's Landing ผู้ดูแลมังกรเหล่านี้สามารถพูดคุยออกคำสั่งกับมังกรได้ด้วยภาษา High Valyrian พวกเขารู้จักลักษณะนิสัยของมังกรแต่ละตัวเป็นอย่างดี อย่างเช่นตอนที่เจ้าหญิงอลิซาแม่ของเดมอน อยากจะขึ้นขี่เบลเรียน พวกเขาก็โน้มน้าวให้เธอไปเลือกขี่เมลิสที่ว่องไวกว่าแทน ในหนังสือ Dragon Keeper จะสวมเกราะแล้วก็ถือดาบเป็นอาวุธ แต่ในซีรีส์เขาสวมชุดคลุมธรรมดาแล้วก็ให้ถือไม้แทน ไม้นี้ก็ไม่ได้ใช้ตีมังกรนะ เอาไว้นำสายตามังกรเฉยๆค่ะ เพลงที่เหล่า Dragon Keeper ร้องเพื่อเรียก Sea Smoke ก็คือเพลงภาษา High Valyrian เพลงเดียวกับที่เดมอนร้องเพื่อจะเรียก Vermithor ใน episode ที่ สิบ ซีซั่นที่แล้วนะคะ เนื้อหาของเพลงเป็นการเรียกหามังกรตัวที่สามให้มาร่วมรบด้วยกัน ให้ครบเป็นมังกรสามหัว เนื้อเพลงแปลดังนี้นะ เจ้าแห่งเพลิงมังกรผู้ติดปีก เราสองหัวร้องหาตัวที่สาม เสียงของข้าเป็นเสียงเรียกแห่งไฟที่แลกมาด้วยมนต์เลือด ข้าร้องหาท่านด้วยคำแห่งเปลวเพลิง และดวงตาที่กระจ่างเพื่อรวมทั้งสามเป็นหนึ่ง และเมื่อเรารวมกันทั้งสามหัว เราจะบินอย่างอิสระและสง่างาม เพลงนี้ไม่เคยปรากฏในหนังสือนะคะ เป็นการแต่งของทีมงานเขียนบทซีรีส์ แล้วก็ส่งให้เดวิดเจพีเตอร์สัน คนที่คิดค้นภาษานี้แปลให้เป็น High Valyrian เป็นการตอกย้ำถึงคำทำนายว่ามังกรต้องมีสามหัว และการผูกจิตกับมังกรก็ต้องใช้มนต์เลือดด้วย และพี่แมตต์สมิธนักแสดงที่เล่นเป็นเดมอนก็ร้องเอาไว้ได้เพราะมากเลยค่ะ Golden Tooth เป็นปราสาทที่อยู่ทางตะวันออกของ Casterly Rock เป็นประตูสู่ Westerlands สำหรับผู้คนที่มาจาก Riverlands แล้วก็ Crownlands นะคะ ถ้าใครคิดจะโจมตีตระกูลแลนิสเตอร์ก็จะต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้ก่อน ตระกูลที่เป็นผู้ครอบครอง Golden Tooth ก็คือตระกูลเลฟฟอร์ดค่ะ สิงโตเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของตระกูลแลนนิสเตอร์ ในเวสเทอร์แลนด์ก็มีสิงโตอาศัยอยู่จริงๆนะ ก็เลยเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของหลายๆตระกูลในเวสเทอร์แลนด์ด้วย จะพยายามจะหาข้อมูลนะคะว่าเจสันแลนนิสเตอร์จะเอาสิงโตไปร่วมรบด้วยทำไม ดูแล้วสิงโตไม่น่าจะค่อยมีประโยชน์ในศึกเท่าไหร่ เพราะว่าสิงโตไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่จะเชื่อฟังคำสั่งทุกอย่างอะเนาะ ปล่อยออกมาสู้ก็อาจจะหันมาแว้งกัดพวกของตัวเองก็ได้ สงครามในชีวิตจริงก็พอจะมีการเอาสิงโตไปด้วยอยู่นะคะ แต่ว่าเขาเอาไปเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยง เอาไว้สร้างขวัญและกำลังใจให้กับกองทัพเท่านั้น ไม่ได้เอาไปร่วมรบด้วยจริงๆ เดี๋ยวจะรอดูซิว่าแลนนิสเตอร์เขาจะใช้สิงโตสองตัวที่พกมาด้วยไหม เซอร์เกวนไฮทาวเวอร์พี่ชายของอลิเซนในซีรีส์ต่างจากในหนังสือนิดหน่อยค่ะ ในหนังสือเซอร์เกวนเป็นน้องชายคนสุดท้องนะ แล้วก็เดินทางมาถึง King's Landing พร้อมๆกับออตโต้และอลิเซน เคยได้ลงแข่งประลองทวนในงานเลี้ยงฉลองของงานแต่งงานวิเซริสและก็อลิเซนด้วย เซอร์เกวนเติบโตมาในราชสำนักเหมือนอลิเซนไม่ได้เติบโตที่โอลด์ทาวน์เหมือนในซีรีส์นะคะ แล้วในช่วงที่เกิดสงครามระหว่างทีมเขียวและทีมดำ เซอร์เกวนก็เป็นรอง commander ของ City Watch ไม่ได้ออกไปรบกับคริสตันอย่างในซีรีส์ค่ะ แต่จอบชอบนะที่เขาเปลี่ยนให้เซอร์เกวนไปกับคริสตัน เราจะได้ตามติดชีวิตคริสตันได้สนุกดีค่ะ ตระกูลใหญ่ๆในเวสเทอรอสมักจะส่งลูกของตัวเองไปอาศัยอยู่กับตระกูลใหญ่อื่นๆ เด็กคนนั้นจะถูกเรียกว่าวอร์ดหรือว่าเด็กในความดูแลนะคะ ที่เราเคยเห็นก็อย่างเช่นเนดสตาร์กและก็โรเบิร์ตบาราเธียนถูกส่งให้ไปเป็นวอร์ดของตระกูลแอรินจนเติบโตมาอย่างพี่น้องแล้วก็สนิทกันมากๆ เรนิราก็ส่งจอฟฟรีย์ให้ไปอยู่กับเลดี้เจนแอรินให้เป็นวอร์ดเหมือนกัน การส่งลูกชายของตัวเองไปให้ตระกูลอื่นในลักษณะนี้มักจะทำไปเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองตระกูล และในบางครั้งก็เหมือนเป็นการจับตัวประกันอยู่ไกลๆเหมือนกันค่ะ ว่าลอร์ดผู้เป็นพ่อเนี่ยจะได้ไม่กล้าแข็งขืน หรือว่าทำอะไรที่เป็นปรปักษ์กับตระกูลที่เอาลูกชายไปเลี้ยงดู เพราะว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของลูก อย่างเช่นธีออนเกรย์จอยที่ไปอยู่กับเน็ตก็เพื่อป้องกันไม่ให้เบลอนเกรย์จอยคิดทรยศราชวงศ์อีก แดรอนลูกชายคนเล็กของอลิเซนต์ก็ถูกส่งไปเป็นวอร์ดให้กับตระกูลไฮทาวเวอร์ที่โอทาวเช่นกันนะคะ ทำให้อลิเซนไม่ได้เจอกับลูกเลย แต่ก็เป็นเรื่องปกติของยุคสมัยนั้นค่ะ เซอร์สเตฟานดาร์กลินผู้กล้าของเราใน episode นี้ เป็นอัศวินแห่งคิงส์การ์ดมาตั้งแต่สมัยคิงวิเซริส ในซีรีส์เซอร์สเตฟานเป็นองครักษ์ของเรนิราที่ดราก้อนสโตนแต่ในหนังสือตอนที่คิงวิเซริสตาย เซอร์สเตฟานยังอยู่ที่ King's Landing ค่ะ ทีมเขียวก็สั่งการให้เซอร์สเตฟานไปเตรียมการแต่งตั้งให้เอกอนขึ้นเป็นกษัตริย์ แต่เซอร์สเตฟานเป็นคนของตระกูลดาร์กลินที่เป็นผู้สนับสนุนของเรนิราเต็มตัว เขาก็เลยอาศัยจังหวะนี้ ขโมยมงกุฎของคิงวิเซริสขึ้นเรือหนีไปยังดราก้อนสโตนเพื่อจะมอบมงกุฎให้กับเรนิรา และเขาก็เลยได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Lord Commander ของ Queen's Guard ของเรนิราด้วย ในซีรีส์เขาทำต่างออกมานิดหน่อย คนที่ขโมยมงกุฎมามอบให้เรนิราก็คือเซอร์เอริกคากิล แต่ก็ไม่ได้ทำให้เส้นเรื่องเปลี่ยนไปเลยค่ะ ในหนังสือบอกว่าแอดัมแล้วก็น้องชายของเขาเนี่ยเกิดกับผู้หญิงที่มีชื่อว่ามาริลดา ลูกสาวของช่างต่อเรือ มาริลดามีชื่อเล่นว่าหนูเมาส์นะคะ เพราะว่าเธอตัวเล็กว่องไว แล้วก็ชอบอยู่เกะกะผู้คนไปทั่ว ตอนที่เธออายุได้ สิบหก ปี มาริลดาก็คลอดแอดัม แล้วก็ตอนที่อายุได้ สิบแปด ปี เธอก็คลอดอาลิน เด็กทั้งสองคนตัวเล็กแล้วก็ว่องไวเหมือนแม่ แต่มีผมสีเงินและตาสีม่วงเหมือนสายเลือดเวลีเรีย ทั้งสองคนคุ้นเคยกับทะเล แล้วก็เป็นเด็กเดินเรือของคุณตาตั้งแต่อายุ สิบ แล้วก็ เก้า ขวบ พอพ่อของมาริลดาตาย มาริลดาก็ขายโรงต่อเรือ แล้วก็ใช้เงินซื้อเรือพาณิชย์เอาไว้หนึ่งลำ แล้วก็ตั้งชื่อเรือว่าเมาส์นั่นเอง ต่อมามาริลดาก็มีเรือถึงเจ็ดลำค่ะ และลูกชายทั้งสองของเธอก็ทำงานอยู่บนเรือหนึ่งในเจ็ดลำนี้เสมอ มาริลดาไม่เคยปริปากพูดว่าใครเป็นพ่อของแอดัมแล้วก็อลิน จนกระทั่งมีการตามหาผู้ขี่มังกรตอนที่แอดัมอายุได้ สิบห้า ปี มาริลดาจึงได้อ้างว่าลูกชายทั้งสองเป็นลูกของเลนอร์เวลาริออน ทั้งสองคนนี้มีหน้าตาเหมือนเลนอร์นะคะ และเลนอร์ก็มาที่อู่ต่อเรือนี้บ่อยๆ แต่ผู้คนก็ไม่ได้เชื่อคำอ้างของมาริลดาเท่าไหร่ค่ะ เพราะทุกคนรู้ว่าเลนอร์ไม่ได้สนใจผู้หญิง แต่ก็ไม่มีใครกล้าหาว่าเธอโกหก เพราะว่าลอร์ดคอลิสเองเป็นคนที่พาเด็กทั้งสองคนไปพบกับเจ้าชายเจเซริส เพื่อให้ลองขึ้นขี่มังกร เมื่อแอดดัมขึ้นขี่ซีสโมกได้สำเร็จ ก็ดูเหมือนคำกล่าวอ้างของมาริลดาจะเป็นความจริง แต่มัชรูมตัวตลกประจำราชสำนักของเราบอกเอาไว้ว่าเด็กชายสองคนนี้ไม่ได้เกิดจากเลนอร์ แต่เกิดจากคอลิสเองต่างหาก คอลิสเดินทางไปอู่ต่อเรือบ่อยกว่าเลนอร์ด้วยซ้ำ แต่เจ้าหญิงเรนิสภรรยาของคอลิสมีอารมณ์รุนแรงเหมือนกับไฟ และก็คงไม่ยอมให้สามีของเธอมีลูกชายนอกสมรสกับเด็กสาวที่อายุน้อยกว่าเธอครึ่งหนึ่งแน่ๆ ดังนั้นคอลิสจึงต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ จนกระทั่งเรนิสจากไปแล้ว คอลิสถึงได้กล้าจะเปิดเผยตัวเด็กชายทั้งสองออกมา การที่แอดัมขี่มังกรได้ก็เป็นที่ถกเถียงกันค่ะ คือถ้าเกิดว่าแอดัมกับอาลินเนี่ยเป็นลูกของเลนอร์จริงๆ มันก็คงไม่แปลก เพราะว่ามีเลือดทาร์แกเรียนจากเรนิส แต่ถ้าทั้งสองคนเป็นลูกของคอลิส เราจะขี่มังกรได้ยังไง ผู้สรุปให้ฟังง่ายๆก็คือว่าตระกูลเวลาริออนและทาร์แกเรียนเนี่ยมีการแต่งงานข้ามตระกูลกันไปมาหลายชั่วอายุคนแล้ว ในตัวคอลิสเองก็อาจจะมีสายเลือดทาร์แกเรียนอยู่ด้วย และมันก็ส่งต่อมาให้ลูกๆนอกสมรสของเขาได้ค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนที่มีเชื้อทาร์แกเรียนจะเลือกขี่มังกรตัวไหนก็ได้นะคะ เพราะมังกรไม่ใช่ทาส พวกมันจะเลือกผู้ขี่เอง ในหนังสือแอดัมอายุ สิบห้า แต่ดูยังไงในซีรีส์ก็น่าจะ สามสิบ ได้แล้ว ใกล้เคียงกับอายุของเรเนราและก็เลนอร์ ก็เลยแอบคิดค่ะว่าซีรีส์เขาอาจจะทำให้คอลิสมีลูกนอกสมรสก่อนที่จะแต่งงานกับเรนิสหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดมีตอนที่แต่งงานกันไปแล้ว เรนิสน่าจะโมโหกว่านี้อะเนาะ จบแล้วนะคะ เจาะลึกบ้านมังกรของ House of the Dragon episode หก ถ้ามีใครสงสัยตรงไหนก็ลองถามเพิ่มเติมกันมาได้ ถ้ารู้จ๊อบจะพยายามตอบให้ แล้วเจอกันใหม่ใน Westeros ค่ะ